ประเด็นการเมืองที่ถูกพูดถึงเรื่องหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีคลิปค่ะที่คุณชัยธวัชตุลาธน หัวหน้าพรรคก้าวไกลไปพบกับพระพุทธอิสระนะคะอดีตแนวร่วมกปปส
อืม
ไปถึงวัดอ้อน้อยเลย เพื่อที่จะขอให้สนับสนุนพรบนิรโทษกรรมซึ่งทางพระพุทธอิสระเนี่ยบอกว่าไม่เห็นด้วยนะกับการที่จะไปพ่วงคนที่ทำผิดมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปด้วย
อืม ครับ
ในคลิปช่วงหนึ่งก็มีการพูดถึงประเด็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันบางช่วงบางตอนค่ะ
ครับ
เราอย่าไปแตะเรื่องความมั่นคง และก็อย่าไปแตะเรื่อง เรื่องสถาบันสองสิ่งนี้ฉันขอไว้แล้วพรรคคุณจะรอดทุกอย่าง และจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างงดงามสง่า ที่พูดเนี่ยหวังดีนะถ้าเป็นคนอื่นเขาไม่เตือน เขาอยากเห็นคุณล่มสลายแต่ฉันไม่อยากเห็น ในช่วงเวลาที่ผ่านมามันน่าจะเป็นคำสอนและคำตอบที่จะบอกคุณว่าอะไรควรทำและไม่ควรทำด้วยเหตุที่คุณยังไปยืนหยัดในสิ่งที่ไม่ควรทำมาแหละคุณจึงได้มีวันนี้ไง แทนที่จะได้เป็นรัฐบาลกลับไม่ได้เป็น อะไรควรแตะต้องได้แล้ว
นี่ก็เป็นคลิปนะคะที่ทางเพจ ทางอดีตพระพุทธอิสระเอามาโพสต์ไว้ตั้งแต่สามวันก่อน
ครับ
บอกว่าเป็นการพูดคุยกับคุณชัยธวัชตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมผู้ติดตามส่วนหนึ่งในวันที่ สิบหก ตุลา สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา ในคลิปเนี่ยอดีตพระพุทธอิสระนะคะ ได้คุยกับคุณชัยธวัชในประเด็นที่ว่าไม่อยากจะให้พรรคก้าวไกลไปแตะสองเรื่องคือสถาบันกับความมั่นคง
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องสถาบันที่ทำให้พรรคก้าวไกลเกิดแผลไม่ได้เป็นรัฐบาล ขณะเดียวกันก็ให้ข้อมูลกับสื่อด้วยค่ะว่าคุณชัยธวัชเนี่ยมาพบแล้วก็บอกว่าสสของก้าวไกลได้ร่วมกันเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมเข้าสภาแล้ว ซึ่งในร่างมีการนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วย แต่ว่าตัวเองเนี่ยขอว่าอย่าไปแตะเรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองในการนิรโทษกรรมได้หรือไม่คุณชัยธวัชก็บอกว่าถ้าไม่นิรโทษคนที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้ทำกฎหมายปรองดอง
อืม อืม
เพราะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่โดนคดีนี้นะคะ
อืม
แต่ตัวเองมองว่าถ้าเทียบกับคดีการเมืองต่างๆ เช่นคดีของทางพันธมิตรกปปส
อืม
นปช กลุ่มที่โดนคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง มีอยู่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นพร้อมกับบอกว่าคุณชัยธวัชพูดในทำนองขู่ว่าถ้าไม่แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ไม่นิรโทษกรรมคนโดนคดี ก็จะมีคนที่ถูกดำเนินคดีหนึ่งร้อยสิบสอง มากขึ้น ซึ่งตัวเองก็บอกไปว่าจะมีอะไรยืนยันได้ว่าถ้านิรโทษกรรมคนที่โดนคดีหนึ่งร้อยสิบสอง ในรอบนี้ แล้วจะไม่เกิดคนที่มีพฤติกรรมเดิมอีก คุณชัยธวัชก็ตอบกลับว่าอันนี้ก็ต้องมาคุยกัน ตัวเองก็เลยบอกว่างั้นน่ะให้คุณชัยธวัชกลับไปพูดคุยกันในกลุ่มตัวเองให้ชัดเจนก่อนค่ะ
อืม เขาก็เพียงแค่รับปากว่าเดี๋ยวเขาจะลงไป พูดคุยกับบรรดาแกนนำทั้งหลายแล้วเขาก็เอ่ยชื่อนายอานนท์ขึ้นมา เราก็เลยบอกว่า เออคุณก็เห็นตัวอย่างต้นแบบแล้วว่านายอานนท์นายเอ่อคุณลุงเอ่อเพนกวินแล้วก็ไม้เนี่ยก็ต้องคดีตลอดต้องคดีมาแล้วแต่ก็ยังทำผิดซ้ำซากเนี่ยมันจะแก้ไขได้หรือต้นเหตุของสิ่งเหล่านี้มันมาจากต้นตอของของพรรคก้าวไกลอ่ะผู้ก่อตั้งพรรคก้าวไกลกับพรรคพวกอ่ะ คุณต้องไปปรับเปลี่ยนความคิดและพฤติกรรมของคนเหล่านี้ได้แค่ไหนมากน้อยอย่างไร แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าการที่คุณได้คะแนนเสียงมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศแต่ไม่สามารถก่อตั้งรัฐบาลได้เนี่ยมันก็มาจากสาเหตุนี้
คุณสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่าอดีตพระพุทธอิสระนะคะยังเชื่อว่าการที่คุณชัยธวัชมาขอเสียงสนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมจากตัวเอง
ก็เป็นกิจกรรมที่ภาคประชาชน ได้ร่วมกันกำหนดขึ้นเราจะไป
เชื่อว่าเป็นเพราะว่าตัวเองไปฟ้องคดี
ความอภิบาลรักษา
หนึ่งหนึ่งสอง
อืม
ในข้อหาล้มล้างการปกครองกับศาลรัฐธรรมนูญกับพรรคก้าว
จาก พระสยามเทวาธิราช
อ๋อ
ไกลแล้วก็ยังมีกรณีที่ฟ้องคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
พระเสื้อ
ครับ
คุณพนิกาวานิชแล้วก็คุณปิยบุตรแสงกนกกุลในมาตราหนึ่งร้อยสิบสองและหนึ่งร้อยสิบหกรวมถึงคนในก้าวไกลเองก็โดนคดีนี้หลายคนนะคะ
อืม
ซึ่งตัวเองบอกคุณชัยธวัชไปว่า
อะไรควรแตะต้องได้และไม่ควรแตะ
ตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกยินดีอะไรแม้จะมีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้เพราะว่าอดีตพันธมิตรหรือว่าอดีตกปปส.
อันนี้แหละ ในสายตาของฉันนะ ไม่ได้เป็นพรรคที่
ก็ล้วนยอมรับกฎหมายยอมรับความจริงและสู้เพื่อความถูกต้องค่ะ
มีแต่สิ่งไม่ดีออกมาอยู่ตลอดเวลาสู่สายตา
อีกประเด็นหนึ่งก็คือฉันได้ฟ้องเอ่อแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษต่อคุณช่อคุณคุณปิยบุตรคุณธนาธรในกรณีมาตราหนึ่งหนึ่งสองด้วยแล้วก็ในเอ่อหนึ่งหนึ่งหกด้วยยุยงปลุกปั่น ซึ่งศาลก็รับเรื่อง เอ่อรับเรื่อง ฟ้องร้องเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะนัดพิจารณาคดีในโอกาสต่อไปฉันก็ยังยกให้เขาเห็นว่าการนิรโทษกรรมเนี่ยอันนี้เนี่ยมันไม่น่าจะได้ประโยชน์จากกับคนกลุ่มอื่นๆถ้าคุณไปเน้นมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
อืมก็เท่ากับว่าจุดยืนก็ไม่ได้เห็นด้วยนะคะแต่ก็แน่นอนก้าวไกลก็
อืม ครับ
ผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนี่
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย